สวัสดีค่ะ คุณแม่ฮังเลชวนอร่อยอีกแล้ว นี่เมื่อกี้เราก็ไปไหว้ หลวงพ่อโสธรกันมานะกับคุณหยานะแล้วก็ทุกครั้งที่เวลาคุณหญิงมาไหว้หลวงพ่อโสธรใช่ปะคุณหญิงจะแวะกินเมนูพิเศษนี่ กะเพราเป็ด วิ มันอร่อยมากอ่ะจากหลวงวัดหลวงพ่อโสธรใช่ไหมพอออกมาเราก็เลี้ยวซ้ายแล้วเราก็ตรงมาใช่ปะมันจะผ่านแยกที่จะไปวัดสมานวัดพระพิฆเนศนะคะ แล้วเราก็ตรงมาอีกประมาณเท่าไหร่5 นาทีได้เนาะ แล้วก็ดูซ้ายมือเอาไว้ จะมีป้ายเห็นไหม นี่ แอดกะเพราเป็ด จะบอกว่ามันอร่อยมาก กะเพราเป็ด นี่คุณยาสุดคุณยากินก๋วยเตี๋ยวเป็ด นี่
เตี๋ยวเป็ด
อร่อยอร่อยไว้ใครมาไหว้หลวงพ่อโสธรนะ ลองแวะมากินกันดูไปละกินกะเพราเป็ดก่อนบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายดิ เอ้ย